ให้ปู่กินข้าว
นะ นะ ให้พ่อปู่กินข้าวอิ่มแล้วนะ หนูค่อยกลับนะ
อันนี้เอาแก้มบ่ปี้
อร่อยแก้มอะ
ฝากปู่ไว้ไหม ถือไว้เหรอ
ถือไว้แล้วแหละ ห้ามกลับนะ
มันก็ดอยของวัดทองสำราญ
เอาเหรอแม่
นี่นะพี่นะ แม่ไม่เป็น
เออ อ๋อ
ไม่ไกลหรอกเนาะ แค่ไปอ้อมมาตรงนู้นแค่นั้นเอง
แล้วเขาคงจะได้มาทางนี้ก็ได้ เออ มาเตี้ยมาโคตรการได้
เออ เขาเข้าใจทำทางนะ โค้งไปโค้งมา
เนี่ยตั้งไปมาตรงนี้ทำไมทางนี้
อ๋อ ข้ามภูเขาไปจะถึงพุ้นน่ะเนาะ
แล้วไปแหมไก๋ว่าละแม่เนี่ย
ฟังดอยกัน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ เวลาถ้าจะมาอยู่ในซอกในซอยนี้ต้องแบบว่าลงแบบว่าโซเชียลเนาะ ขายของอะเนาะ ถึงจะได้ขาย เขาตามก็ไปกินกันถึงที่แหละ เวลาถ้าวิวมันดีอะเนาะ นั่น ตอนอยู่บ้านมันก็ไม่ค่อย
ทางนี้สิลูก เนี่ยทางเขามี เขามีทางลูก ไป มาชมบ้านไร่ปลายนาของหลานเนาะ มาชมบ้านไร่ปลายนาที่หลานเขาทำเอง เดี๋ยวจะมาให้ชมนะ นี่ น่าอยู่ไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โห น่าอยู่มากๆ เลยเนาะ นี่เขาทำ มีสระน้ำ โอ้โห ข้าวสวยมากเลย นี่เนาะ นาปัง มาชมนาปังกันนะคะ นี่ อย่ามัวแต่ถ่ายนะน้องคูณ เดี๋ยวตก <laughs> ตกท้องนา โอ้ ข้าวสวยมากๆ เลย มาชมข้าวนาปัง โอ้ สวยมาก เดินดีๆ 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 ลูก นี่ค่ะ บ้าน พ่อ
มาเลย อย่าเอาคลิปเลย
นี่ค่ะ บ้านระเบียงนา พามาชมเนาะ อันนี้หลานเขามาปลูกเนาะ นี่ นี่ลง ที่หาปลา นี่นะคะ
อยากเล่นน้ำไหมลูก อยากเล่นน้ำไหม
ไม่เนาะ น้ำลึกกว่าเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยเอาตัวนั้นปิด
โอ้ บ่เล่นแม่ ฮ้อนอย่างอี้นี่บ่ไหว
เอามันเล่นแล้ว แต่งถามเล่นบ่ได้
เดี๋ยวลงไปจ๋มบ้องจ๋มบ้อง
ฮะ
กระติกน้ำมาเอามากินมา
เอาคล้องอันนี้ก็ได้ลูก ดึงตึง ดึงตึง
มีปลานิล ปลาทับทิม อยู่นั่งดู นั่งดูลุงลี่ นั่งดูลุงลี่
ลอยเธอปลานิลลงมาบ่หันเนาะ
มันบ่หัน อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ส่วนน้อยก็กินนี่ไปก่อน
นี่ไปแล้ว ลงที่บ่
ที่
เปิ้นก็มีคำแนะนำ เปิ้นว่าเลี้ยงอย่างต่ำประมาณ 6 เดือน
ก็ทำเรียกว่าใส่ฮ้านเนี่ย น้ำมาพี่ลอยขึ้นลอยขึ้น
เออ
เดินลงมาก็โยกเยกโยกเยกขึ้นมา
เออ
ซื้อเสามาต่อเลยลี่ ให้มันสูงหน่อยหนึ่ง ถ้าเนี่ย เออ เอาเสามาต่อให้มันสูงขึ้นมาหน่อยไง
เอาไปได้
เออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวย่าจะลองโยนไปทางโน้นก่อน
มากินไหมลูก
อันนี้เดี๋ยวต้อง
มดมาตรงนี้
เออ นี่ไง น้องคุณนั่งอยู่ตรงนี้ มันไม่เป็นไร มันไม่ไปแล้วลูก มันไม่มาแล้ว มันไม่มาแล้ว
มันอยู่ข้างบนนี่ลูก มันไม่ได้ไปข้างหลัง มันอยู่ข้างบนนี่ เห็นไหมพี่ชิน พี่น้องคุณเนี่ยมันมาเต็มเลยนะ
มาแล้ว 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 นี่ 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 ปลามาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เออ เนี่ย ที่รักช่องนั่นแหละ
ดู เต็มเลย มาเต็มเลย มาแล้ว มาแล้วคุณ ปลาทับทิมไม่เห็นมาเนาะปลาทับทิมตัวแดงๆมันจะมาลูก
เออตะวาหันมาอยู่นะ
ห้าตัว ห้าตัว
มันให้จะไปหาอยู่เย็นๆหรือว่าอยู่ปื้นนะมั้ง
แม่มันอยู่ปืนมันอยู่นี่มันเป็นบ่อดินไงมันอยู่ลุ่มปุ่น
มันฮ้อน อืม
ต้นแห่เขาจะได้กินนะเพราะน้ำมันลึก
อะไรอย่างนี้แหละเอาอย่างนี้แหละ
มันลึกไงพี่
กว่าแห่จะถึงปืนป่านไปแล้ว
กินนะ
มันจะต้อง
เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะ
ตกจำไงพี่แล้วถ้าบ้านก็จะต้อง
เออ ตกจามแล้วก็ได้ไปดักแนงดักแนงเออ
ตกเบ็ดอะ เออดักแนงตกเบ็ดเอา
ดึงดึงจับไปฝั่งนี้
นี่นะน้องแม่คอย
ไม่เห็นปลาไม่เห็นอะไรเลย
แล้วก็ที่สปกที่เอาฝากแม่ไว้ที่แกเอาที่คืนไปแล้วนะแต่นี่สิ่งที่เขาเป็นของปีนะ
พอแล้วลูกไม่ต้องให้มันเยอะนะลูก
นี่ปีนะที่บอกจะหมดแล้ว
ต้องให้มันเยอะ
ถึงแม่ห้อง แต่ทีนี้เขาอีปองมันบานปีคืนนึงอ่ะช่วยคำ
หยุดก่อนลูกพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวมันปลา
พอก่อนลูกพอก่อนพอก่อน
แกฮือ
ปลามาตัวเล็กลูก
ก่อน
อีปองไปกู้
แต่นั้นเน่า
สหกรณ์ออมทรัพย์
ปลาทับทิมปลาทับทิม
หมู่บ้านแหนม 200,000ภาษี รวมต้นเหลือ 300,000 แล้วอีปองเรา
เลี้ยงปลาทับทิมในกระชัง
ที่ไหน
หลานเขาเลี้ยงปลาทับทิมอย่าจับ
ถ้าอ้างว่าแม่ถ้าแม่ตายจะเอา
เปิดแล้วเดี๋ยว
นะลูกเดี๋ยว
เงินชนะ
ดึงแล้ว
ร่วง
ฌาปนกิจแม่นะมาฮือถ้า
ตัดทิ้งก็ได้นะ
หลานเขาเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังเนาะ
แม่ตาย อ้าวพี่อ้างตรงนั้นมันจะพอมันจะได้กี่ล้านถ้าได้เป็นล้านเพิ่น
นี่
ไม่ต้องหยิบเยอะนะลูกเอา
พอนี่อ่ะ
ตลาด
4-5 เมตร
ก็สามารถอยู่ได้ตั้งแต่เต็มที่
อันนี้ปลาทับทิม
พอแล้ว
3-4 แสน
อันโน้น
ลูกพอละ
มั้ง
ปลา
มันเยอะแล้วลูก
ไอ้ฮือปอฮือเขา
มัน
แล้วญาติพี่น้องเขาบ่มีเหรอ
เยอะ
ก็นั่นแหละมันเป็นว่ามันจะต้องแบ่งไหมอ่ะ
เดี๋ยวปลาจะตาย มันกินเยอะมันจะตาย
ปลานิล
ญาติพี่น้องเขายอมฮือมาคนเดียวเหรอ
เพราะว่า
หมุนเปิดดิ
ไปเลย บอกคิดว่าไผ่หูแล้วกันช่วยกันว่าให้แม่นะ
อะไรไม่เคยใช้เหรอ หมุนไอ้ยางแก๊ก
ยายอย่างมึงสักหน่อยเวลามายืมเงินยายห้ามบอกคือ
เออ
ครูช่วยหูไหนอย่างบอกมึงว่ามันเอาไปไหนเป็นเรื่องปอกหูนั่นมาล่ะ
รอแป๊บนึงดิ เล่นเยอะเดี๋ยวเท่
คำนี้เจ้าที่ทุกคนนะที่ยาสีไปยืมนะมันบอกกับไม่ทุกคนว่าห้ามบอกคุณครูช่วยเถอะ
เนี่ย คอมตัวเองไม่เปิด
ยังบอกสักคิดแต่สักน้อยหนึ่งว่าทำไมต้องบอกทำไมต้องห้ามครูช่วยหู
มันว่าถ้าเป็นฤดูจะเป็นเขาจะ น้อง
ก็ถ้ามันยืมไปแจ้งกับมาแจ้งไปสี่ขนาดนี้แหละถ้าไปแจ้งกับผัวมาเนี่ย มันจะดูกี่สี่หรอ
มันนอกนี่ก็นอกก็ไม่เป็นกิโลเนาะ
เพลงอะไรครับเจ้าคุณ
ถ้ามันแจ้งกับผัวมันจะกลัวไม่ว่าไหน มันไม่แจ้งทางอื่นแจ้งทางไหนแจ้งอย่าง
ขอช้าว่ะ
มันก็เลยกลัว แต่ถ้า ยังผัวปากกล้าไปยืมคนแน่ๆนะได้ยืมไปยืมก็ยืมน้อง เลยก็ไล่ยืมคนอื่นไปคนที่มักรู้จักมาให้บดีก็ยืมโอ้โห ดีแล้วกัน เมื่อก่อนลี่เขาเคยที่มองว่า อาจจะงอนเป็นใจผู้นะว่าทำเป็นหัวบ่ฮู้หัวบ่ฮู้ ว่าจะฮู้ตัวผู้นะไอ้สองตัวที่มันโกย บ้านมันช่วยต้องฮู้ตัวนี้แน่ถ้าบ้านเพิ่นบอกกล้ามาใบเพราะว่าที่เนี่ยเป็นตั้งหมุนตั้งนานไปสปกเนี่ยแล้วมันลาไปใจ ภาษีกับมาที่แม่ก็ไปกันไปแล้วก็มาว่าที่แม่นี่ ยืมจืดเจออันนี้นะ คือว่าที่แม่จะคุณต้องประกาศ คนเราทำขนาดนี้โอ้โห โหเมียกันเนี่ยมุงกับกันเอ้าถ้าตัวเองทำงานงกก็งกปวดไปยืมตังไปนี่ไปสิมันก็ต้องขดอย่างนี้ละแม่นว่ามันต้องเอามีดเอาอย่างไปไล่แทงเหมือนกันแม่นว่าหรอ กูทำงานงกกูงกมาไข่ฟองเต้นฟองไข่ฟองได้ฟองมาได้ฟองวันนึงมันเจ็ด200-300ก็มาได้บางทีมันสักบาทก็มีได้เป็นพันก็มี มึงก็จ้างนี่แกกับหมื่นกับแสนบอก
ได้ไหม
มันก็ต้องคิดแบบนั้นช่วยคิดดีละ เอาคิดเดียวกันเลยใจป้นใจเฮาเลย เดี๋ยวยังมาคิดเขาหรอ ต้องมาผัวแล้วลูกก็ได้ ลูกก็ไปสร้างมีสร้างสินมาพ่อแม่ ให้งานมีพ่อแม่อยู่ ยังให้ยานาต้องเจ็บใจกว่าจะได้เข้ากว่าจะได้ไปขาย ลูกไปเป็นนี่ตรงนั้นตรงนี้เจ็บได้มาจะมาทวงนี่เอานั่นผมมีเงินเอานาไปขายช่วยนี่อ่ะบอกโคตรที่ ถ้าบอกโคตรกันผมมีละธรรมดาถ้ามาพระพุทธเจ้านะคุณบอกโคตรอ่ะ ยังบอกคิดนี่บอกคิดมุมกลับกันเนี่ยคนจะทำเนี่ยคิดเลย
คุณร้อนไหมครับ
พระเจ้าเดี๋ยวบอกว่า
โอ้ลืมใส่
จะหมดจะบอกทงว่าจะไปดิน
อันนี้ป่ะ
ตอนแต่งเกี่ยวของรุ่นใหม่รุ่นลูก
ลืมใส่ ใช่
ยังไปยืม
กลายเป็นของแต่งเลย
เกี่ยวลูกก็ไหล
เอ้ย
แล้วเงินแต่ละรายต้องมีน้ำตา กับเพื่อนเพื่อเอาเงินไปแค่ในบ้านเงินบอกวัดไว้ ส่งลูกเรียน
เพลงอะไรครับเจ้าคุณ
คำนี้ละที่ว่า
น้องคูณน้องคูณ
พอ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 
อืม
หน้าขมำ
ตาย
ไป
อ่า
แถวนี้มันเริ่มเต๋อ กาก
ที่หนาวมันบอกจะมีมันจะได้เอาเข้ามาถึงนี้ก็จะไปถึงบ้านนี้ อะไร
มาลูกไปก่อนไหม
ได้เดี๋ยวตอนไม่ข้ามเรามานั่งกินเบียร์กินขนมกันน้องคุณ
เดี๋ยวค่อยกลับมานอนเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมานอนนี่
ไปลูกไปไป
ไปพี่กินยัง ไม่ได้ไปซื้ออาหารปลาเดี๋ยวก็กลับ
เย็นกลับมานอนนะ
อ๋อพี่ชินเขาไปซื้ออาหารปลามาอยู่
มาตกปลาลูก
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะแวะมากินอาหารกัน
ไปลูกไปตอนเย็นก็มานั่งกิน
นะ เดี๋ยวครูวีจะไปกินเบียร์ตอนเย็น
มาลูก
มาเดียว
โอ้ย
ไม่อยากกลับ
ขนมไม่รู้ขนมถึงไป
กินขนมไหมครับ
ขนมเลนั่นเอาไปถึงไป จ้าไหน
ยุงกัด
เอามาหลังนี้ไม่อยากกลับเลย
อืม
เก็บผักแว่นเนาะ
แต่ไม่ข้ามนี่ยุงถ้าจะเยอะอยู่นะเนี่ย
ต้องเอาไอ้สเปรย์ฉีดยุง
เออพี่ไทยเป็นบอกว่า
เอาน้ำใหม่ก็ได้แม่
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้เส้นใหญ่ที่จะไปทำราดหน้าเนาะ
โอ้เดี๋ยวค่อยทำ
เออ
จะไปติดต่อเรื่องค่าเช่าบ้านกัน
ไป
เอาน้ำใหม่เอาน้ำใหม่เอาไปเลยอันนั้น
เอาลบ
มันส่งไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
ลบ
ไปเดี๋ยวตอนแม่ข้ามค่อยมาใหม่
อืมมันตกไม่ได้ลูกเดี๋ยวรออันนี้ตกเดี๋ยวคนน่ะจะตกก่อน
เฮ้ย ลืมรูดซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
นี่ เห็นไหมเห็นไหม
เอ้ย
นู่นนู่นนู่น
ปลานั่นแหละเยอะไหมลูก
นู่น
อ้าว